แขกรับเชิญของ Character คนมีสไตล์วันนี้จะเป็นใคร และเขามีสไตล์แบบไหน ไปพบกับเขาเลยครับ Character คนมีสไตล์กับเฮียซ้งเล่งหงวันนี้ครับจะเป็นเทปพิเศษครับเพราะว่าอะไรครับปกติเราจะแนะนำถึงอาชีพและก็สไตล์ของบุคคลครับแต่วันนี้ครับเฮียซ้งจะขอแนะนำครับสถานที่ที่มี character และก็มีสไตล์อย่างยิ่งเลยครับวันนี้ผมนัดกับผู้จัดการบ้านสัตว์ประหลาดสยามไว้ครับเราจะมาพูดคุยถึงความแปลกความประหลาดของสถานที่แห่งนี้ครับแน่นอนวันนี้สนุกแน่นอนครับเฮียซ้งเล่งหงนัดกับเขาไว้ที่ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท 62 ภัตตาคารที่เก่าแก่แล้วก็เปิดมาคู่ฟ้าเมืองไทย 52 ปีไปพูดคุยกับเขาที่นั่นได้เลยครับ และตอนนี้ครับเฮียซ้งเล่งหงก็มาถึงที่ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท 62 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับผมว่าเราไปรู้จักกับประวัติของเขากันก่อนครับ
ครับบ้านสัตว์ประหลาดสยามนะครับเปิดมา ได้1ปีแล้วครับความสนใจของบ้านสัตว์ประหลาดสยามก็คือเป็นที่รวบรวมสัตว์แปลกๆหายากนะครับ จากทั่วประเทศมารวมไว้ที่นี่ครับ
Character คนมีสไตล์กับเฮียซ้งเล่งหงครับ การพูดคุยของเราในช่วงนี้ครับ สนับสนุนโดย ฟิล์มกรองแสงไฮคูลเย็น คุ้ม ทน เบนธนันฮอตไลน์โทร 027585558 ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท62 ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณที่เปิดมากว่า 50 ปี ถ้าว่าท่านผู้ชมมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะครับ งานโต๊ะแชร์งานวันเกิด หรืองานรับปริญญารวมไปถึงงานมงคลสมรสที่เล่งหงสุขุมวิท62 พร้อมบริการครับ โทรไปสำรองที่นั่งได้ 023116155 วันนี้ครับ Character คนมีสไตล์ของเรา เป็นประจำทุกสัปดาห์จะแนะนำถึงชีวิตของแขกรับเชิญของเราครับ แต่สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เรียกว่าพิเศษสุดครับ เพราะว่าอะไรครับ เราจะแนะนำเรื่องราวของสถานที่ที่มี character แล้วก็มีสไตล์บ้างดีกว่าครับ และสถานที่แห่งนี้ที่เราจะพูดคุยกันถึงในวันนี้นะครับ มีชื่อเรียกว่าบ้านสัตว์ประหลาดสยามครับแม้วันนี้ผมเชิญคุณโอนะครับ ผู้จัดการสถานที่แห่งนี้มาพูดคุยเรื่องราวของสถานที่แห่งนี้กันครับ และตอนนี้เขานั่งอยู่ที่สตูดิโอของเราแล้วครับ สวัสดีครับคุณโอครับ
สวัสดีครับ
คุณโอครับวันนี้รายการ Character เนี่ยปกติเราจะพูดคุยถึงเรื่องสไตล์ของคนหรือ character ต่างๆแต่วันนี้พิเศษสุดขอเชิญมาพูดคุยเรื่องราวของสถานที่ที่มี
ครับ
character ไม่เหมือนกับใครเลยถูกต้องไหมฮะ
ครับ ครับ
เอาละวันนี้ก่อนที่เราจะไปพูดคุยเรื่องของสถานที่แห่งนี้บ้านสัตว์ประหลาดสยามนะ อยากจะย้อนอดีตของบ้านแห่งนี้ ย้อนกลับไปได้ว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
ครับที่มาที่ไปนะครับของบ้านสัตว์ประหลาดสยามที่กำเนิดขึ้นมาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เกิดจากแรงบันดาลใจของผู้ชายคนหนึ่งนะครับซึ่งชื่อคุณเข้าตูนะครับ
ครับผม
คุณเข้าตูเนี่ยเขามีจินตนาการของการสะสมสิ่งของแปลกๆซึ่งทุกคนเนี่ย เคยมีความฝันว่า อยากจะเห็นของที่มันประหลาดพิสดารเนี่ยแต่ไม่รู้จะไปหาได้ที่ไหน
ครับผม
นะครับ ก็แรงบันดาลใจของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อคุณเข้าตูเนี่ยเขาไปตามหามาจนเจอ
ตอนนั้นเขาอายุเท่าไหร่อยากจะรู้
นะครับ ก็ประมาณ5ขวบ7ขวบนะครับเป็นความฝันของเด็กๆใช่ครับใช่ครับ
5 ขวบ7 ขวบนี่มีฝันอย่างนั้นแล้ว แล้วเขาตามฝันของเขายังไงครับ
ก็เริ่มจากจุดเล็กๆก่อนอย่างเช่นจิ้งจกอย่างที่เราเห็นเนี่ยอย่างเด็กเราเนี่ยเราตัวเล็กๆเนี่ยเราเห็นจิ้งจกเนี่ย
ครับ
มองว่าเอ้ย มันเป็นไดโนเสาร์หรือเปล่านะครับจินตนาการของเด็กคือเป็นความเพ้อฝันของเด็กๆนะครับ
<laughs> ครับ ครับผมก็อาจเรียกว่าจินตนาการของเด็ก
ใช่ครับใช่
เอ๊ะจิ้งจกอาจจะมีต่อยอดหรือมาจากสายพันธุ์ของไดโนเสาร์
ใช่ครับ
ช่างคิดนะคุณเข้าตูเนี่ย
<laughs> ใช่ครับ ก็
<laughs>
นั่นแหละฮะจากเริ่มจากจิ้งจกตัวเล็กตัวเดียว
ครับ
ที่ทำให้จินตนาการแตกออกมาเป็นการสะสมของซึ่งหายากก็คือความคิดของเขาเนี่ยคิดว่าจิ้งจกเนี่ยมันเหมือนไดโนเสาร์เอ๊ะทำไมมันมีหางพอไปจับมันเนี่ยหางมันขาดเฮ้ยแต่มันยังมีชีวิตอยู่ได้
อืม เออ
คือเด็กเนี่ยเด็กเราเนี่ยเวลาเจออะไรที่มันผิดแปลกหรือว่า เป็นเรื่องน่าแปลกใจเนี่ยจะเกิดการอยากรู้อยากเห็น
ครับ ครับผม
นะครับก็เริ่มสะสมเริ่มตามหาสิ่งแปลกๆจากจิ้งจกตัวเดียวเนี่ยฮะ
ครับผม
แต่แรกก็ไปเริ่มหาจากปลาสลิดก่อน
ครับ
นะครับปกติปลาสลิดเนี่ยเราจะเห็นว่ามัน ตามท้องตลาดเนี่ยจะไม่มีหัว
ครับ
นะครับคุณข้าวตูเนี่ยเขามองเอ๊ะทำยังไงถึงจะเห็นปลาสลิดเนี่ยมีหัว
ครับ
นะครับเป็นเรื่องที่มันดูแบบเหลือไร้สาระสำหรับ
คือเป็นคนช่างสงสัย
ใช่ <laughs> ใช่ครับ
<laughs> ครับผม
โดยเราเนี่ยมองว่าเอ๊ะ เหมือนกับเป็นเรื่องไร้สาระแต่สำหรับคุณข้าวตูเนี่ยผมถือว่าเขาเป็นจินตนาการเด็กๆเนี่ย
ครับ
มีความอยากรู้
ครับผม
อยากศึกษา
ครับ
นะครับก็ตามหาจนเจอปลาสลิดที่มีหัว
ครับ
นะครับและแกก็เริ่มสะสมพอเริ่มมีการทำก็เริ่มหาสิ่งที่มันยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้นแล้วก็ยากขึ้นครับ
ครับ แต่นั่นหมายความว่าการสะสมแล้วก็การตามหาของคุณเข้าตูเนี่ยแน่นอนเขาต้องค้นพบในสิ่งที่เขาเจอด้วย
ใช่ครับ
อย่างเช่นว่าเขาต้องไปเจอความประหลาดกับสิ่งที่เขาฝันไว้ว่าเฮ้ยมันมีอย่างนี้จริงๆ
ใช่ครับ
แล้วก็สามารถค้นหาได้จริงเขาถึงจะรวบรวมต่อเนื่องมาจวบจนทุกวันนี้จาก5ขวบเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยคุณเข้าตูซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่อย่างนี้อายุอานามสักเท่าไหร่ละ
ใช่ครับ ก็ประมาณ4ปลายๆ
4 ปลายๆนั่นหมายความว่าเขาสะสมมา30กว่าเกือบ40ปีแล้ว
<laughs> ใช่ครับ
โอ้ my god ถือว่าเขาเป็นคนที่ หลงรักอะไรหลงรักนานแล้วก็สนุกสนานกับการที่ได้ไปค้นหาด้วย
ครับ
เอาละพอเริ่มค้นหาละสะสมมาเรื่อยๆแล้วทำไมล่ะฮะทำไมถึงจากการสะสมของพวกเราเนี่ยเก็บกันไว้อยู่ในบ้านดูกันเองแล้วทำไมมาสร้างชื่อเสียงจนทุกวันนี้คนรู้จักกับเกี่ยวกับเรื่องของบ้านสัตว์ประหลาดสยามได้ยังไงครับ
ก็คือแนวความคิดตรงนี้คือเราไม่คิดเลยว่าสัตว์พวกนี้จะมีโอกาสได้ออกมาสู่สายตาคนนะครับเพราะปกติแล้วนักสะสมทั่วไปเนี่ยจะชอบเก็บไว้ดูคนเดียว
ครับ หวงแหน
ใช่ครับหวงแหนแล้วก็จะไม่กล้าที่จะนำออกมาแสดงนะครับคือ
ครับ ครับ
หวงรักษาอย่างดีนะครับ
ครับ
ทีนี้ว่าพอมีโอกาสเนี่ยคือเริ่มต้นจากท่านผอ.เขตคนเก่าเนี่ยของวัดตลิ่งชันของเขตตลิ่งชันเราเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ท่านมีแนวคิดที่จะเปิดตลาดน้ำขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วท่านได้มีโอกาสที่ไปเที่ยวบ้านคุณข้าวตู
อ๋อครับ
นะครับ ก็ไปพบสัตว์ที่คุณข้าวตูสะสมเนี่ยเฮ้ยคุณข้าวตูช่วยหน่อยช่วยเอามาโปรโมทตลาดน้ำหน่อยคุณข้าวตูก็ด้วยความหวงในสัตว์ที่เขาสะสมมาเนี่ยเอ๊ะจะดีเหรอครับจะดีเหรอ
ใช่ใช่
ก็เลยตัดสินใจว่าเอาไปสักตัวหนึ่งก็แล้วกัน
เอาไปตัวเดียว
ตัวเดียวครับเอาไปแสดงที่วัดสักตัวเดียวแล้วกัน
ครับ
พอได้เอาไปแค่ตัวเดียวเนี่ยการตอบรับดีมาก
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าเรามีเยอะกว่านั้นนะ
ครับ
ครับก็เลยออกมาโชว์
ครับ
จนทุกวันนี้ครับก็อาศัยว่าทางหลวงพ่อท่านมีมุมของวัดอยู่มุมหนึ่งซึ่งเป็นกุฏิร้างนะครับ
ครับ
คุณกตูก็เลยเข้ามาพัฒนาเล็กๆน้อยๆสำหรับทำเป็นที่ให้สัตว์อยู่แล้วก็เริ่มทยอยในบางส่วนเอาเข้ามาแสดงโชว์
ครับ ครับผม
ครับจนเป็นที่รู้จักกันทุกวันนี้ครับ
คุณโอครับอยากจะสอบถามนิดหนึ่งว่าสัตว์ประหลาดที่เก็บสะสมอยู่ตอนนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณสักกี่ตัวครับ
ก็ร่วมๆ100ตัวครับ
ร่วม100ตัว
ใช่ใช่ครับ
ที่ประหลาดประหลาดเลยนะ
ครับผม
โหคุณไปหามาได้นี่ผมยอมรับเลยทีนี้อย่างหนึ่งก็คืออยากจะรู้ว่าสิ่งหนึ่งที่บอกว่า100กว่าตัวเนี่ยมันประหลาดเนี่ยยกตัวอย่างให้ผมกับท่านผู้ชมทางบ้านทราบหน่อยว่าความประหลาดของสัตว์ประหลาดที่คุณสะสมกันไว้เนี่ยมีอะไรบ้าง
จริงๆแล้วความประหลาดเนี่ยมันมีร่วม100ตัวเนี่ยจะเรียกว่าประหลาดทุกตัวเลยนะครับแต่ขอนำเสนอตัวหนึ่งคือตอนนี้กำลังเป็นที่โด่งดังมากก็คือเต่าสองหัวหัวใจดวงเดียวกัน
ครับ เต่าสองหัวแต่หัวใจดวงเดียวกัน
ครับ ครับซึ่ง
<laughs> เฮ้ยคล้ายคลึงกับคนนะ
ครับ
นายอินกับนายจันอะไรเงี้ยเป็นยังไงครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ครับ เต่าสองหัวนี่ก็คือหัวใจเขาจะดวงเดียวกันรูปทรงของกระดองก็เหมือนเต่าทั่วไปแต่เพียงแต่ว่าเขามีสองหัวนะครับซึ่งชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาสัมผัสเนี่ยเขางงมาก นะครับงงมากเอ๊ะมันอยู่ได้ยังไง
ครับ
ออกมาเป็นสองหัวจริงๆเขาคิดว่าตอนที่มันยังไม่กระดุกกระดิกเนี่ยชาวต่างชาติคิดว่ามันเป็นพลาสติกทำขึ้นแต่พอเข้าไปใกล้ๆเนี่ยเขากระดุกกระดิกนะฮะ
ครับ นี่ถ้าอยู่แถวต่างจังหวัดนะอาจจะต้องมีการจุดธูปขอหวยกันก็ไม่แน่นะ
ครับ แป้งเต็มตัวครับ
<laughs> แล้วมีอีกไหมครับยกตัวอย่างสักหนึ่งตัวครับ
ก็อย่างปลาหน้าเหมือนคนนะครับปลาทองหน้าเหมือนคน
เป็นยังไงครับปลาทองหน้าเหมือนคน
คือ ลักษณะของหน้าเขาเนี่ยจะมีดวงตามีตาดำมีดั้งจมูกนะครับแล้วก็มีริมฝีปากเหมือนคนยิ้มคนหน้าบึ้งอะไรต่างๆครับผม
เลยฮะ นี่เราก็ไปค้นหามา
ใช่ครับ
ถามนิดนึงอยากจะรู้ว่าแล้วเวลาเราไปค้นหาเรื่องเหล่านี้มันยากไหมครับ
ยากมากครับ
ยากมาก
ครับเท่าที่ผมฟังจากคุณเข้าตูเนี่ยเขาบอกว่าสัตว์บางชนิดเนี่ยก็ไปอยู่กับเศรษฐีหลายๆท่าน
ครับ
ซึ่งต้องเข้าใจอยู่แล้วว่าเศรษฐีหวงแน่นอน
หวงแน่นอน
ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไป เป็นการแลกเปลี่ยน
ไปตามจีบ
เรา เหมือนกับว่าบางทีเราอาจจะต้องเสียของรักของเราไปเพื่อจะต้องแลกเปลี่ยนกัน
อ๋อแลกกัน
ใช่ครับ
โอ้โหนี่พูดถึงวงการนี้ผมก็เพิ่งรู้นะว่ามีวงการที่คนเขาเก็บเรื่องของสัตว์ประหลาดด้วยกันแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนกันด้วยท่านผู้ชมนะครับแค่ช่วงแรกของรายการเราผมว่าก็น่าสนุกแล้วนะครับกับเทปพิเศษของเราในวันนี้เพราะว่าอะไรครับเราแนะนำสถานที่ที่คุณต้องไปเที่ยวเพราะว่าอะไรครับที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่มี character และก็มีสไตล์เดี๋ยวช่วงหน้าผมจะมาถามคุณโอนะครับว่า และมูลค่าของสัตว์ประหลาดที่เขาสะสมกันไว้เนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่กันอยากจะรู้เหมือนกันเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันช่วงหน้าครับ